ใช่ไม่ใช่พี่น้อง เราไม่ได้เป็นศัตรูกัน เราไม่เคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราวันนี้เราทวงคืนประเทศไทยทวงคืนสิทธิของพวกเรา
พี่น้องครับพี่น้องประชาชนผู้
ที่เราใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันไปแล้วใช่ไม่ใช่
รักชาติทุกท่านครับ เสียงจากกองบัญชาการขออนุญาตชี้แจง
หน้าที่ของเจ้าหน้าที่ ไม่ใช่มีหน้าที่
นะครับชี้แจงให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับ
ปกป้องโจรใช่ไม่ใช่ หน้าที่ของเจ้าหน้าที่
ขณะนี้
ซึ่งแต่งเครื่องแบบ
คณะรัฐมนตรีมีมติประกาศใช้พระราชบัญญัติ
กินเงินเดือนเป็นภาษีของพวก
เราถือว่าปักใต้ด้วยกันนะครับแม้ว่าผมจะเป็นตำรวจก็ตาม แต่ผมก็พร้อมที่จะเป็นพรรคพวกพี่น้องอยู่ในฝั่งนี้นะครับฉะนั้นให้มั่นใจได้ ให้สบายใจได้นะครับว่า ผมจะประสานงานให้นะครับฉะนั้นตอนนี้ถ้าใครได้ยินอยู่นะครับ ใครได้ยินไว้ช่วยจดเบอร์โทรผมไว้ด้วยนะครับถ้าใครได้ยินนะครับใครได้ยินช่วยจดเบอร์โทรศัพท์ผมไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้มีการประสานงานกันเมื่อมีเหตุที่จะต้องแก้ไข นะครับผมพันตำรวจโทปรีชา พันตำรวจโทปรีชาเศร้าม่วงนะครับ ไม่เลขโทรศัพท์ 081 952 3715 อีกครั้งนะครับถ้ามีสิ่งที่ให้ผมต้องการช่วยเหลือแก้ไขประสานงานในนามของตำรวจภาคใต้ด้วยกันนะครับให้โทรมาที่ผมนะครับพันตำรวจโทปรีชาเศร้าม่วงไม่เลขโทรศัพท์ 081 952 3715 นะครับถ้าท่านโทรมาเราจะมี
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ พี่น้องตามข้าพเจ้ามา จะได้รู้ ว่าประชาชนจะเป็นใหญ่ในแผ่นดิน
ขอประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องซึ่งเดินทางมาจาก
วันนี้
หลายๆจังหวัดนะครับได้รับทราบว่า
ตำรวจ คือผู้รับใช้ประชาชน
ขณะนี้ เวลาประมาณ
ตำรวจ คือคนที่กินภาษีอากรของประชาชน
8:50 น. นะครับ เวลานัดหมายกันของ
พี่น้อง สู้หรือไม่สู้
ผู้ชุมนุมอย่างสงบนะครับนัดกันเวลา
สู้ไม่สู้ ขอต้อนรับพี่น้องจากภาคใต้มาอีก 2,000 คน
9:01 น.นะครับ ขอเรียนเชิญพี่น้องนะครับเดินทางไปที่
กันมากันมา กันมาเรื่อยๆ
บริเวณจุดนัดหมายคือลานพระบรมรูปทรงม้านะครับเพื่อร่วมกันทำพิธี
ไปเรื่อยๆอย่าบังมวยออก นั่งตรงนั้นได้
ตามที่
ตรงนั้น
ผู้จัดการชุมนุมได้กำหนดมานะครับว่า
ไปเรื่อยๆนะครับ ใจเย็
เวลา
นๆ
9:01 น.
ใจเย็นๆ
ผู้ชุมนุมนะครับพี่น้องซึ่งเดินทางมาจาก
อย่ารอฟังคำสั่ง
หลายๆจังหวัดก็จะร่วมกัน
รถเครื่องเสียง
ทำพิธี
จะต้องไปพร้อมกาดและมวลชน
นะครับในเวลาประมาณ
เข้าใจนะพี่น้อง
9:01 น.
ขณะนี้เหลือเวลาประมาณ 10 นาที
พี่น้อง สามารถดัน
หากพี่น้องเดินทางไปตามเส้นทางที่
พี่น้องจาก
เจ้าหน้าที่ตำรวจได้อำนวยความสะดวกด้านการจราจร
เตรียมพร้อมดัน ดันเลย ดันไปข้างหน้าไปข้างหน้าดันไปเลย
และ
ดันไปเลย
อำนวยความสะดวก
พี่น้องดันไปเลย
ในการเดินทางไปนะครับท่านก็จะ
ไปได้แล้วโอ้ ปรบมือหน่อย
ไปถึงนะครับหากพี่น้องฝ่าฝืน
ดันไปเลย ดันไปเลยพี่น้องดันไปเลย
เข้ามาทางที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ดันไปเลย ดันไปเลย สู้ไม่สู้
ได้
สู้ไม่สู้
กำหนดเป็นเขตห่วงห้ามนะครับท่านจะต้องถูก
สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้
ดำเนินคดีตามกฎหมายเพราะฉะนั้น
พี่น้องเราชนะแล้วดันมา
ไม่มีประโยชน์ครับ
ดันมา
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจของเรา
ดันมา สู้เลย
ไม่อยากดำเนินคดีกับพี่น้อง
สู้เลย พี่น้อง
นะครับ
ดันกลับไป
จึงไม่มีประโยชน์ที่ท่านจะฝ่าฝืนเข้ามา
ดันกลับไป ดันกลับไป พี่น้อง
เราคนไทยด้วยกันนะครับต่างคนก็จะต่างเหนื่อย
ดันกลับไป ดันกลับไป ดันไปข้างหน้า
นะครับทั้งพี่น้องข้าราชการตำรวจ
ดันไปข้างหน้า ดันไปข้างหน้า
ก็เหนื่อย
ดันไปข้างหน้า
นะครับพี่น้องซึ่งเดินทางมาจาก
ดันไปเลย ดันไปเลย
หลายๆจังหวัด
ดันไปข้างหน้า
นะครับก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับขอประชาสัมพันธ์ให้ทราบ
ดันไป พี่น้องไปหาจะมาช่วยเลย
โดยทั่วกันครับ
เร็วมา เร็วมา ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย มาช่วยผู้หญิงข้างหน้าหน่อยเร็ว เร็วเร็ว ดันไปเลยดันไป ดันไปข้างหน้า ดันไปพี่น้อง พี่น้องดันไป ดันไปข้างหน้า ดันไปข้างหน้า เราชนะแล้วดันไปพี่น้อง สู้เขา ดันไป ดันไปข้างหน้า พี่น้อง
พี่น้อง ลุยพี่น้องลุยทีเดียวซ้ายขวาลุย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 ต่อไปต่อไปซ้ายขวาลุยออกขวาไปออกขวาไปออกขวาไปพี่น้องออกขวาไป
พี่น้องครับไม่มีประโยชน์นะครับที่จะทำลายอันตรายสิ่งกีดกั้นครับไม่มีประโยชน์ครับ
ไปลงไป
ขอเรียนให้ทราบว่าไม่มีประโยชน์นะครับ
ต่อไปลุยไป เปลี่ยนกลับไป โดนกลับไปพี่น้อง โดนกลับไป โดนกลับไป
พี่น้องครับขอความกรุณานะครับขอความกรุณาอย่าสร้างเงื่อนไขนะครับอย่าสร้างเงื่อนไข ในการปฏิบัตินะครับอย่าสร้างเงื่อนไขครับพี่น้อง
ใช้ความรุนแรงจากประชาชนนะครับ พี่น้องตำรวจใช้ความรุนแรงครับอย่าทำร้ายประชาชนนะครับ พี่น้อง ข้าราชการตำรวจครับ อย่าทำร้ายพี่น้องประชาชน ควบคุมตัวอย่างเดียวครับ ควบคุมตัวอย่างเดียวครับ ตั้งแนวใหม่ตั้งแนวใหม่ครับ ตั้งแนวใหม่ครับพี่น้อง ตำรวจอย่าถอยครับ คนที่ตั้งแนวใหม่ครับ เพื่อนชาวทุกคนอยู่กับพวกท่านครับ พี่น้องตำรวจอย่าใช้ความรุนแรงกับประชาชนนะครับ กลับไปสถานแนวครับกลับไปสถานแนว คนบาดเจ็บรถถอยมาครับช่วยกันดูแล ตั้งแนวครับตั้งแนวใหม่ ตั้งแนวใหม่ตั้งแถวใหม่ ตั้งแนวใหม่ครับ ตั้งแนวใหม่ครับพี่น้อง
ถ่ายเลยครับถ่ายเลย
สะพาน1 2 3ตั้งแนวครับ
แต่มันทำลายพวกเรา
สะพาน1สะพาน2ครับสะพาน2ตั้งแนวใหม่ครับ เพื่อนชาวทุกคนอยู่กับพวกท่านครับ
ไม่เป็นไร
คนที่ควบคุมควบคุมครับ
ไม่เป็นไรเราใจเย็นๆเก็บไว้เลย เก็บไว้เลย
ท่านทีท่านที ช่วยกันครับช่วยกันช่วยกัน ตั้งแนวใหม่ครับ คุมตัวเลยครับคุมตัวไป เอาดูเพื่อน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  เอาดูเพื่อนหน่อยนะครับเพื่อนตำรวจดูเพื่อนด้วย
ไม่ได้ไม่ได้
ดูเพื่อนด้วยครับ ตั้งแนวใหม่ครับสะพาน2
มาตัวกูตัวไปจะเป็นลูกมึงมากงไม่ได้
คนที่ช่วยเหลือตัวเองได้ครับเชิญครับตั้งแนวครับ
ดีใจไหม ดีใจไหม
สะพาน2ครับสะพาน2 สะพาน2 3ครับสะพาน2 3ลงครับลง
ไอ้ขี้ข้าทักษิณ ไอ้ขี้ข้าทักษิณ
พี่น้องตำรวจครับ
ไอ้ขี้ข้าทักษิณ
พี่น้องตำรวจครับล้างหน้าล้างตาแล้วรีบไปช่วยเป็นแนวกำบังครับ ทรัพย์สินของเราอยู่ข้างหน้าครับพี่น้องตำรวจครับ อดทนหน่อยครับ อดทนหน่อยครับ
ไอ้ขี้ข้าทักษิณ
ถ้าเราไม่ไปช่วย เพื่อนเราจะต้องบาดเจ็บนะครับ อดทนหน่อยครับเอาหน่อยครับ
ครับพี่น้องขอ สนับสนุนรถ ควบคุมผู้ต้องหานะครับ อีก2 คันนะครับอีก2 คัน พี่น้องข้าราชการตำรวจทุกท่านครับเราแพ้ไม่ได้นะครับพื้นที่ห่วงห้ามของเรา ห้ามใครเข้ามาโดยเด็ดขาด หากเข้ามาเราจะดำเนินการ เราเรียนพี่น้องให้ทราบแล้วว่า เราจะปฏิบัติการอย่างนุ่มนวลกับท่าน แต่หากท่านฝ่าฝืน เราจำเป็น อย่างยิ่งที่จะ จับกุมท่านดำเนินคดีตามกฎหมาย ขอให้ท่านรับทราบไปด้วยและพี่น้องข้าราชการตำรวจทุกท่านครับนี่คือศักดิ์ศรีของเรา เพื่อตำรวจไทย ผู้พี่น้อง ผู้คุ้มครองทุกคนยังอยู่กับพวกท่าน ท่านไม่ต้องห่วง เราร่วมเป็นร่วมตายกัน ศักดิ์ศรีตำรวจไทย โดยเฉพาะ ตำรวจภูธรภาค 4และบชน.4ครับ พี่น้องสู้ ใครเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย เราพร้อมที่
ที่ข้าทักษิณตำรวจที่ข้า ที่ข้าทักษิณ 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 ถ้าทักษิณถ้าทักษิณ ถ้าทักษิณ ยกพื้นที่คืนให้ที่ข้าทักษิณ เห็นไหมตำรวจไม่เคยรับใช้ประชาชน มึงรับใช้แต่การเมืองมึงรับใช้แต่นักการเมืองที่ข้าทักษิณโว้ย โว้ย
ตำรวจ โปรดฟังทางนี้
พี่น้องที่เคารพครับ
ฟังสิ
ท่านได้ปฏิบัติการที่สุด
ท่านไม่ฟังประชาชนเลย
ย้ำอีกครั้ง
ตำรวจ ประชาชนจะมาทำหน้าที่ ตามรัฐธรรมนูญ
หรือจะมาทำจริงก็แล้วแต่นะครับถือว่า
ตำรวจใครทำผิดกฎหมายกันแน่ ใครทำผิดกฎหมายกันแน่
พี่น้อง ทาง ลานบรรลุสู้แล้วครับวันแกน้ำตาเต็มเลยโอ้ยสู้แล้ว เราให้กำลังใจ
ตำรวจแกยิงแก๊สน้ำตาให้กับที่ แกยิงแก๊สน้ำตาที่ลานพระลูกแกทำผิดกฎหมาย